อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการสวมทะเบียนปลอมครับทางตำรวจทางหลวงพะเยาเนี่ยได้มีการจับกุมหญิงสาวสวมทะเบียนรถยนต์ปลอมหลังผู้เสียหายได้รับใบสั่งแต่ว่ารูปที่ปรากฏในใบสั่งไม่ใช่รถของตนครับ กรณีนางสาวอมรรัตน์ได้ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ว่าได้รับใบสั่งจากสถานีตำรวจทางหลวงพะเยาให้ไปเสียค่าปรับแต่ว่าในใบสั่งปรากฏรูปรถยนต์เก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงแปดสี่สามสองเชียงใหม่ แต่รถยนต์ของตนเป็นรถยนต์เก๋งสีเทาก็เลยขอให้ช่วยติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะครับต่อมาทางด้านของร้อยตำรวจเอกดำรงศักดิ์สิทธิหล่อ รองสารรองสารวัตรตำรวจทางหลวงพะเยาได้มีการตรวจสอบรถยนต์ต้องสงสัยจากกล้องตรวจจับการกระทำความผิดของศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบและเฝ้าระวังรถต้องสงสัยก็พบว่ารถคันดังกล่าวนะครับขับผ่านเข้ามาในพื้นที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทแม่ลาวถนนพหลโยธินขาล่องเขตตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับ
เบื้องต้นมีนางสาวมณีรัตน์เป็นผู้ขับขี่ จึงขอตรวจสอบเอกสารสำคัญของรถเจ้าตัว ซึ่งไม่มีนำมาแสดงนะคะ เมื่อตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนหมายเลขกไก่ชชิงแปดสี่สามสองเชียงใหม่ก็พบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอม ทั้งแผ่นหน้าและหลัง รวมทั้งแผ่นป้ายวงกลมเสียภาษีก็ไม่ได้ออกโดยกรมการขนส่งทางบก จึงได้แจ้งข้อกล่าวหา ปลอมแปลงและใช้เอกสารทางราชการปลอม พร้อมควบคุมตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ลาวจังหวัดเชียงรายดำเนินคดีตามกฎหมาย ทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนไปยังผู้ที่ซื้อรถประเภทหลุดจำนำหรือรถในราคาถูก ให้สังเกตค่ะว่ารถที่ได้รับอาจจะเป็นรถที่สวมทะเบียนปลอม ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะคะ
อืมก็ต้อง